Podcast เรียนรู้เรื่องราวจากปฎิวัติมนุษย์ใหม่ episode ที่สี่ วิกฤตการณ์คิวบา
สวัสดีครับเพื่อนผู้ใหญ่ชายสมาคมสร้างคุณค่าในประเทศไทยทุกท่านครับ ผมจรูญบูรณประดิษฐ์กุลครับ
ผมปรีชาทรัพย์มณีโสพลขอกล่าวสวัสดีคุณจรูญและทุกท่านครับ วันนี้เราสองคนขอนำทุกท่านไปร่วมเรียนรู้เหตุการณ์สำคัญช่วงหนึ่งของโลกผ่านการบอกเล่าของชินอิจิ ยามาโมโตะจากนวนิยายชุดปฏิวัติมนุษย์ใหม่เล่มที่เจ็ดตอนดอกไม้แห่งวัฒนธรรมครับเหตุการณ์ที่ชินอิจิเล่าให้พวกเราฟังในตอนนี้นั้นเป็นเหตุการณ์ที่เรียกกันว่าวิกฤตการณ์คิวบาเรื่องราวในช่วงนี้เกิดขึ้นในช่วงของสงครามเย็นครับและถึงแม้เหตุการณ์นั้นจะผ่านมานานแล้วก็ตามแต่ก็สะท้อนถึงความน่ากลัวและผลกระทบของสงครามโดยเฉพาะสงครามนิวเคลียร์ที่ส่งผลร้ายต่อชีวิตมนุษย์จำนวนมากซึ่งพวกเราจะต้องไม่ยอมให้เกิดขึ้นอีกเป็นอันขาดในยุคปัจจุบันและอนาคตครับ
สำหรับช่วงที่เรียกกันว่าสงครามเย็นนี้ก็กินเวลานานกว่า สี่สิบ ปีหลังสงครามโลกครั้งที่สองยุติลงครับในขณะนั้นผู้นำของสองขั้วอำนาจคือสหรัฐอเมริกาและรัสเซียหรือสหภาพโซเวียตต่างก็สะสมอาวุธแผ่ขยายกำลังทางทหารรวมไปถึงพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ของตนเองขึ้นมาตลอดเวลาเพื่อชิงกันเป็นมหาอำนาจของโลกและในช่วงเดือนตุลาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ก็เกิดเหตุการณ์ที่น่าตกใจขึ้นครับเมื่อประธานาธิบดีจอห์น เอฟ เคนเนดีของสหรัฐอเมริกาประกาศต่อประชาชนของเขาว่าฐานยิงจรวดขีปนาวุธของโซเวียตกำลังถูกสร้างขึ้นในคิวบา
เคนเนดีแถลงว่าขีปนาวุธของโซเวียตนี้คืออาวุธนิวเคลียร์ที่มีเป้าหมายจะทำลายอเมริการวมถึงประเทศอื่นๆในแถบทวีปอเมริกาด้วยดังนั้นอเมริกาจะทำการสกัดกั้นขบวนเรือของโซเวียตที่จะนำยุทโธปกรณ์ต่างๆเข้าไปในคิวบามากกว่านี้เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดสงครามนิวเคลียร์ซึ่งจะสร้างความสูญเสียต่อชีวิตมนุษย์ขึ้นอีกนับตั้งแต่เหตุการณ์ที่ฮิโรชิมาและนางาซากิแต่หากต้องเกิดขึ้นจริงอเมริกาก็พร้อมที่จะทำสงครามนิวเคลียร์นี้ซึ่งภาพของสงครามเย็นที่กำลังดำเนินอยู่จะเปลี่ยนเป็นสงครามร้อนของนิวเคลียร์ทันที
ชินิจิบอกกับตัวเองทันทีที่ทราบข่าวนี้ว่าจะปล่อยให้เกิดสงครามนิวเคลียร์หรืออย่างอื่นขึ้นมาไม่ได้อย่างเด็ดขาด จากวันนั้นเป็นต้นมาเขาก็อุทิศชีวิตจิตใจทั้งหมดสวดไดโมคุอย่างจริงจังเพื่อไม่ให้สงครามเกิดขึ้น
ก่อนหน้าเหตุการณ์นี้ทั้งสองประเทศต่างพัฒนาศักยภาพด้านการรบกันมาอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นอาวุธนิวเคลียร์หรือการที่โซเวียตปล่อยดาวเทียมสปุตนิกหนึ่งและสองขึ้นไปในอวกาศสำเร็จซึ่งหมายความว่าโซเวียตสามารถยิงอาวุธนิวเคลียร์มาถึงสหรัฐได้โดยตรงแล้วความหวาดวิตกว่าจะเกิดสงครามนิวเคลียร์ในครั้งนี้ไม่เพียงแต่จะเกิดขึ้นกับประชาชนชาวสหรัฐเท่านั้นแต่เกิดไปทั่วโลกเลยทีเดียวครับ
ใช่ครับในครั้งนี้โซเวียตใช้คิวบาซึ่งเป็นประเทศสังคมนิยมด้วยกันเป็นฐานที่ตั้งอาวุธนิวเคลียร์โดยอ้างว่าเป็นการช่วยเหลือคิวบาที่ถูกสหรัฐอเมริกากดขี่ให้มั่นคงเข้มแข็งขึ้นถึงตรงนี้ชินิจิได้เล่าถึงที่มาของความบาดหมางของสามประเทศนี้ว่ายังไงบ้างนะครับ
ชินอิจิเล่าว่าเดิมทีคิวบาอยู่ภายใต้การปกครองของสเปนครับ แต่ด้วยการปลุกเร้าของโฮเซมาติซึ่งเรียกขานกันว่าเป็นบิดาแห่งชีวิตจิตใจของคิวบาให้ประชาชนลุกขึ้นมาเรียกร้องอิสรภาพต่อสเปนจนต่อมาสหรัฐได้ก้าวเข้ามาทำทีว่าจะช่วยปลดปล่อยคิวบาก็ได้ทำสงครามกับสเปนและเอาชนะได้ดูเหมือนว่าสหรัฐเองเข้ามาเป็นผู้ปลดปล่อยคิวบาใช่ไหมครับแต่แท้ที่จริงแล้วสหรัฐกลับเข้ามาครอบงำทางเศรษฐกิจของคิวบาอย่างมากต่อมาหลังสงครามโลกครั้งที่สองฟิเดลคาสโตรประธานาธิบดีหนุ่มของคิวบาได้เริ่มการปกครองโดยมีผู้ใช้แรงงานชาวนาชาวไร่เป็นแกนหลักมากขึ้นเพื่อพยายามแก้ไขความเหลื่อมล้ำระหว่างชนชั้นที่เกิดขึ้นในหมู่ประชาชนสหรัฐเองไม่พอใจอย่างมากจึงบีบคิวบาด้วยการปิดล้อมทางเศรษฐกิจคือห้ามนำเข้าและส่งออกสินค้าไปยังสหรัฐซึ่งทำให้คิวบาลำบากมากในที่สุดโซเวียตได้ก้าวเข้ามาช่วยเหลือและคิวบาได้เปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นสังคมนิยมไปในที่สุดทำให้เชื้อฟืนแห่งความบาดหมางของสหรัฐและโซเวียตปะทุหนักขึ้น
หลังจากนั้นจึงได้เกิดเหตุการณ์ที่เรากล่าวถึงในตอนต้น กองบินสอดแนมของสหรัฐรายงานว่ามีความน่าเชื่อถือว่าโซเวียตกำลังติดตั้งฐานยิงขีปนาวุธในคิวบาจริง และนั่นหมายถึงอันตรายอย่างมากต่อสหรัฐ ในขณะนั้นผู้นำระดับสูงของสหรัฐจึงลงความเห็นกันว่าจะปิดล้อมทางทะเลเพื่อมิให้เรือลำเลียงอาวุธนิวเคลียร์ของโซเวียตเข้าไปยังคิวบาได้ เหตุการณ์นี้สร้างความตระหนกในวงกว้างต่อประชาชนที่ต่างก็สะสมเสบียงอาหารเสาะหาที่ปลอดภัยในการหลบซ่อนหากเกิดสงครามขึ้นจริง หลายฝ่ายออกมาเรียกร้องหาสันติภาพ ความตึงเครียดเกิดขึ้นทั่วทั้งประเทศ เพราะหากมีการประทะกันและนำไปสู่สงครามนิวเคลียร์ที่ทั้งสองฝ่ายต่างมีอยู่ในครอบครอง ความสูญเสียครั้งใหญ่ต่อชีวิตมนุษย์จำนวนมาก ย่อมหลีกเลี่ยงไม่ได้
แต่ในที่สุดกองเรือของโซเวียตก็ได้ยุติการเข้าสู่คิวบาและทั้งสองประเทศได้เริ่มต้นการเจรจากันถึงแม้ว่าจะมีการยื่นข้อเสนอเพื่อช่วงชิงความได้เปรียบกันของทั้งสองฝ่ายทำให้ต้องใช้เวลาในการตกลงกันอยู่ค่อนข้างนานและดูเหมือนว่าจะไม่มีท่าทีบรรลุข้อตกลงได้ก็ตามแต่ในที่สุดทั้งสองฝ่ายก็ยินยอมที่จะยุติความขัดแย้งครั้งนี้ลงครับ
ในช่วงนั้นเอง ชินอิจิได้ติดตามข่าวดังกล่าวอย่างใกล้ชิด และสวดไดโมคุอย่างมากมาย ด้วยหนึ่งขณะจิตที่แน่วแน่ว่าสงครามนิวเคลียร์จะต้องไม่เกิดขึ้นอย่างเด็ดขาด เขากล่าวถึงธรรมนิพนธ์ที่ว่า หนึ่งกายหนึ่งขณะจิตแผ่ขยายทั่วถึงโลกธรรม การอธิษฐานที่เข้มแข็งและหนึ่งขณะจิตที่เอาจริงเอาจังนั้น จะแผ่ขยายเต็มไปหมดทั่วทุกซอกมุมในสกลจักรวาลอันยิ่งใหญ่ ด้วยเหตุนี้ชินอิจิจึงอธิษฐานอย่างตั้งใจด้วยความรู้สึกที่จะห่อหุ้มโลกไว้ด้วยไดโมคุเลยทีเดียวครับ
ชินอิจิได้สรุปวิกฤตการณ์คิวบาที่ยุติลงไว้ว่าจะต้องทำให้ทั่วโลกได้ทราบถึงปรัชญาอันยิ่งใหญ่ของชีวิตที่ถูกต้องซึ่งก็คือพุทธธรรมของพระนิชิเรนไดโชนินให้ได้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้เพราะถ้าหากไม่เป็นเช่นนั้นแล้วการแก้ไขปัญหาขั้นรากฐานก็จะไม่สามารถเป็นไปได้ครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับ ทุกท่านได้มุมมองอะไรเกี่ยวกับวิกฤตการณ์คิวบาในตอนนี้บ้าง สำหรับผมแล้วได้เห็นถึงอานุภาพของหนึ่งขณะจิตที่สามารถหยุดยั้งได้แม้แต่ความชั่วร้ายของสงครามนิวเคลียร์ที่ชินอิจิได้แสดงให้เราดู พวกเราเองถ้ามีจิตใจเดียวกับอาจารย์ สวดไดโมคุด้วยท่าทีจิตใจเดียวกัน ไม่นานสันติภาพของโลกจะต้องเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอน และตัวเราเองก็ย่อมได้รับความสุขอย่างมากมายเช่นเดียวกันนะครับ
ใช่แล้วครับ และทุกท่านสามารถติดตามอ่านรายละเอียดของวิกฤตการณ์คิวบานี้ได้จากหนังสือปฏิวัติมนุษย์ใหม่เล่มที่เจ็ดตอนดอกไม้แห่งวัฒนธรรมครับ สำหรับวันนี้ผมและคุณจรูนต้องขออำลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในเรียนรู้เรื่องราวจากปฏิวัติมนุษย์ใหม่ episode หน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ